สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะครับกดกันให้เต็มที่นะครับ โดยเฉพาะพวกคนใหม่ๆที่เข้ามาก็รายการนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับแล้วก็ความรู้ทางด้านการเมืองเล่าประสบการณ์ต่างๆนะครับก็เรียนเชิญพี่น้อง นะครับ เข้ามาได้นะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ ในวันเสาร์นี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องการเมือง นะครับ14 ตุลาเนี่ย นะครับ นะ14 ตุลานี่เราก็จะมีการชุมนุมใหญ่ นะครับของแกนนำนักศึกษาคณะราษฎร นะครับนะ ใครที่ต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยก็ตัดสินใจกันนะครับ ก็ผมก็สนับสนุนครับ การเรียกร้องประชาธิปไตยแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับให้นายกรัฐมนตรีลาออกนะฮะ นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญนี่ผมนะครับสนับสนุนเต็มที่ อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมสนับสนุนเต็มที่นะฮะ ก็ฝากทุกๆท่าน <coughs> การพูดการจาการอะไรต่างๆการโพสต์การแชร์ก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้มันนะผิดกฎหมายก็แค่นั้นแหละ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยฉบับ Kor Sorjor เนี่ยนะฮะเขาก็ให้สิทธิเสรีภาพ กับประชาชนในการแสดงออกทางการเมืองกันได้เต็มที่ การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับ ถ้าไม่ฝ่าฝืนกฎหมายก็สามารถวิจารณ์ได้ไม่มีปัญหานะเห็นต่างกับรัฐบาล นะครับก็ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย นะครับนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องอะไร นะการชุมนุม 14 ตุลาของคณะราษฎรซึ่งมีทนายอานนท์เป็นหัวหน้า แล้วก็มีแกนนำประมาณ10 คน ก็มี3ข้อในการเรียกร้องข้อแรก ก็เป็นเรื่องอะไร ให้นายกพิจารณาตัวเองในการลาออก นะเปลี่ยนนายกใหม่ลองมาบริหารประเทศบ้าง นะครับ เรื่องที่2ก็ให้มีการเปิดประชุม วิสามัญ นะเพื่อที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนหลังจากนั้นจะได้มีการ นะพิจารณาและก็ลงมติในวาระแรกรับหลักการ อันที่3คือการปฏิรูปสถาบัน เพราะฉะนั้นข้อเรียกร้องของนักศึกษาก็จะมีอยู่3ข้อ นะครับ14 ตุลาเห็นบอกว่าไม่ได้เป็นวันหยุด นะครับ นะนายกก็บอกเป็นช่วงอะไรทอดกฐินหรือไงช่วงเวลามงคล นะก็ไม่อยากจะให้มีการชุมนุมประท้วงแต่พี่น้องประชาชนเขาก็เป็นไง นะแกนนำเขาก็อยากประท้วงก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็ชอบแกนนำผู้ประท้วงบางคนก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นคนในประเทศมันระบอบประชาธิปไตยมันไม่มีใครหรอกครับเห็นเหมือนกันถ้าเห็นเหมือนกันทั้งหมดมันก็เป็นเกาหลีเหนือ นะครับเป็นประเทศเกาหลีเหนือก็คือเป็นประเทศเผด็จการนะครับเพราะฉะนั้นคนในประเทศไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน นะครับไม่จำเป็นแล้วครับเหมือนผมเนี่ย นะกับ ช่องเนชั่นเนี่ยความคิดทางการเมืองก็ไม่เหมือนกัน นะคุณกนกคุณธีระช่องเนชั่นคุณอัญชลีเขาก็พูดไปอย่างเขาก็สนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนทหาร สนับสนุนไทยภักดีอะไรก็ว่าไปส่วนผมก็ในแง่การเมืองผมก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับความเห็นแตกต่างกันก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกัน นะใครชอบการสนับสนุนรัฐบาลก็ไปดูช่องเนชั่นไปดูคุณอัญชลีไปดูคุณสนธิยาน ก็ต่างคนต่างก็แสดงความคิดเห็นกันไป สื่อสารมีเยอะแยะมากมายใครชอบฝ่ายค้านก็อาจจะไปดู Voice TV นะครับหรือจะมาดูอาจารย์เดชามันก็เป็นไปได้ นะผมก็ติดตามรายการเนชั่นคุณกนก นะครับวันสองวันนี่ก็พูดถึงผมบ่อยก็ธรรมดาครับผมก็เป็นบุคคลในข่าวก็โดนพูดถึงไม่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรยังไงนะครับโกรธแค้นนะครับ นะในการที่เขาพูดถึงผมก็ว่ากันไปทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น นะชอบรัฐบาลดูเนชั่น ชอบฝ่ายค้านดูทนายเดชาดู Voice นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณชอบอะไร นะครับ นะ ทุกคนเนชั่นก็มีคนชอบแล้วก็มีคนด่าเดชาก็มีคนชอบแล้วก็มีคนด่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไร นะมีรักก็มีเกียรติธรรมดาครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ รายการเราให้ความรู้ ทางด้านการเมืองแล้วก็ด้านทุกวันใครมีปัญหาข้อกฎหมาย inbox เข้ามา เบอร์โทรศัพท์ก็มีให้ไว้ นะครับก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำ นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ว่าเรื่องอะไรนะครับซื้อสินค้าบริการติดต่อตำรวจข้าราชการถูกกลั่นแกล้งข่มเหงรังแกนะมานั่งไลฟ์เฟซบุ๊กกับผมได้เลยครับ มีคนดูเยอะ นะ แจ้งความคดีไม่คืบหน้าบ้างอะไรต่ออะไรนะถูกโกงถูกหลอกนะมานั่งไลฟ์เฟซบุ๊กได้เลยนะเรายินดีที่จะนำเสนอเรื่องของท่าน ให้ไปถึงผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องแก้ไขปัญหายินดีให้ความรู้ให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชน ก็ฝากเพจทนายคลายทุกข์ไว้ เราจะให้ความรู้แบบต่อเนื่อง นะครับนะแล้วก็ฝากช่วยกันกดติดตาม Facebook ทนายคลายทุกข์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe อะไรวะYouTube นะกดติดตาม TikTok Twitter มีหมดกราบขอบพระคุณครับนะ